สวัสดีครับสำหรับนักเรียนชั้นม .6 พบกับรายวิชาภาษาอังกฤษอ่านเขียน 6 วันนี้เราจะมาเรียนในบทความที่อยู่ใน Workbook ให้นักเรียนเปิด Workbook ตอนนี้เราอยู่ที่บทที่ 6 New Frontier นะครับ ให้มาที่ Reading น่าจะเป็นหน้า 60 นะ ในหนังสือของเด็กๆนะครับ เรามาดูบทความกันดีกว่าว่าเขาพูดว่าอะไร Driving on Mars ก็การขี่การขับบนดาวอังคารนะ Mars แปลว่าดาวอังคาร ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะลูก A high-tech rover with a vast red rocky landscape in the background is now a familiar image. A high-tech rover rover คือเหมือนเป็นรถนะ เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อคล้ายๆ อารมณ์แบบรถขับเคลื่อนสี่ล้อที่มีความ high technology with แปลว่าด้วย มาด้วยกับอะไร landscape ที่ rocky red และ vast vast เนี่ยแปลว่ากว้างขวาง red ก็สีแดง rocky คือหิน landscape คือภูมิประเทศ ก็หมายความว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นภาพ rover ที่ประกอบไปกับภาพ background อยู่ข้างหลังที่เป็นภาพภูมิประเทศที่มีหินรูปทรงสีแดงแล้วขนาดที่กว้างใหญ่ไพศาลนี้มันก็ต้องเอามาทั้งหมดเลยนะ ถ้าเป็นคำนามผสมเนี่ยมันก็จะจากข้างหลังนะย้อนกลับมาในด้านของความหมายนะลูก In the background ก็คือ background ภาพข้างหลังเนาะ is now a familiar image ตอนเนี้ยมันก็จะเป็นภาพที่มันคุ้นตา คุ้นชิน คุ้นเคยคำว่า familiar familiar ก็คือ คุ้นเคย คุ้นชินไปแล้ว Curiosity is the name of the latest rover on Mars. Curiosity นี่คือชื่อนะ เป็นชื่อเฉพาะ ไอ้เจ้า Curiosity เนี่ย มันเป็นชื่อของrover นะ อุปกรณ์ขับเคลื่อนนะรถแล้วกันนะ รถ rover รุ่นล่าสุด ที่อยู่บนดาวอังคาร It costs over $2 billion to build and it is equipped with highly advanced instruments. Cost แปลว่าราคา มันมีราคากว่า 2,000 ล้านดอลลาร์นะที่เราจะสร้างมันขึ้นเนี่ยราคาประมาณนี้เลย And it is equipped equip ก็คือ equipment เนาะ equip เป็นคำกริยาก็แปลว่าติดตั้ง มันได้รับการติดตั้งเนี่ยด้วยอะไร อุปกรณ์ instrument คืออุปกรณ์ advanced คือ ล้ำ highly advanced instrument ก็คือติดไปด้วยอุปกรณ์ล้ำสมัย ล้ำสมัย high คือสูงคืออย่างสูงอะไรเงี้ยนะ ติดอุปกรณ์แบบอย่างล้ำล้ำอะไรประมาณนี้ This technology and the actual voyage to Mars are already incredible. เทคโนโลยีนี้แล้วก็voyage เนี่ยมันแปลว่าการเดินทางนะ การเดินทาง actual แปลว่าจริง จริงแท้ การเดินทางจริงนี้กับเทคโนโลยีนี้ที่ไปดาวอังคารเนี่ย are already incredible เนี่ยไอ้เรื่องแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ดูน่าเหลือเชื่ออยู่แล้ว คือการที่เราจะมีเทคโนโลยีดีๆ แล้วการท่องเที่ยวไปยังดาวอังคารเนี่ยไอ้เรื่องแบบเนี้ยเรื่องพรรค์เนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบว่าน่าเหลือเชื่ออยู่แล้วแหละ But have you ever wonder แต่คุณเคย wonder wonder ก็คือประหลาดใจ ประหลาดใจมหัศจรรย์ใจไหมว่า how you actually drive a rover ว่าคุณเนี่ยจะขับ rover ยังไง ขับจริงๆอะยังไง on a planet บนดาวเคราะห์บนดาวเคราะห์นั้น several million miles away ที่มีระยะทางหลายพันไมล์ หลายล้านไมล์คุณจะขับยังไงล่ะ คุณจะคิดยังไงล่ะ เออ การไปก็ยากแล้ว ดูน่าเหลือเชื่อแล้ว แล้วการไปขับรถตรงนั้นล่ะ เคยคิดบ้างไหมว่ามันจะขนาดไหน อันนี้ก็คือรูปประโยคนะ เขาต้องการให้เราสื่ออารมณ์แบบนี้ ต่อไป paragraph ที่ 2 Well, a sequence of things need to happen during the Martian night while the rover is asleep. เขาบอกว่า well ก็ประมาณนี้นะ มีอะไร มีสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในช่วง the Martian night The Martian ก็คือค่ำคืนบนดาวอังคาร Martian night Martian ก็คำเดียวกันมันแปลว่าดาวอังคารนะลูกมันก็จะมีสิ่งที่เกิดขึ้นนะในค่ำคืนบนดาวอังคาร while the rover is asleep ขณะที่เครื่องยนต์เนี่ยเขาก็พักเครื่องไว้ Asleep แปลว่านอนหลับพักผ่อนง่วงนอนอะไรประมาณนี้นะ rover อาจจะเป็นอุปกรณ์นะที่ชื่อว่า Curiosity เนาะที่เราดูกันไว้นะ A team of about 200 scientists on Earth analyzes information that the rover sent back.
มีทีมนักวิทยาศาสตร์ประมาณ 200 คนบนโลกเนี่ย analysis analysis คือวิเคราะห์ วิเคราะห์ข้อมูล information ข้อมูลซึ่งอะไร the rover sent back ที่ไอ้เจ้า rover เนี่ย ไอ้เจ้าเครื่องยนต์เนี่ยเขาส่งกลับมา เกิดอะไรขึ้นนะ They discuss what need to be done next. They ก็คือพวกเขา พวกเขาก็คือนักวิทยาศาสตร์ เรานักวิทยาศาสตร์ก็อภิปราย discuss คืออภิปราย อภิปรายว่า what needs to be done สิ่งใดที่ต้องทำให้เสร็จ สิ่งใดที่ต้องทำให้เสร็จในครั้งหน้า ในครั้งถัดไป next and which instruments และอุปกรณ์อันไหน will be used อุปกรณ์ใด อุปกรณ์ชนิดไหนที่จะถูกใช้ will be used จะถูกใช้ The work is complicated because the scientists need to calculate how much power each instrument will use. The work is complicated งานเนี้ย งานที่นักวิทยาศาสตร์ทำอยู่เนี่ย มันซับซ้อน complicated แปลว่าซับซ้อน because เพราะว่า the scientists เพราะว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ย need to calculate นักวิทยาศาสตร์จำเป็นต้องคำนวณ how much power พลังงานมากน้อยแค่ไหน พลังงานเท่าไหร่ที่อุปกรณ์แต่ละชนิด each instrument will use จะใช้พลังงานนั้นๆ Because there are so many instruments, it takes time. เพราะว่ามันมีอุปกรณ์ต่างๆ มากมาย ดังนั้นสิ่งนี้มันจึงต้องใช้เวลา It takes time. This takes time. มันใช้เวลานั่นเอง พารากราฟที่ 3 กับ 4 The team writes thousands of lines of computer code to instruct the rover. They map out the best, smoothest route on the next destination. They include where the rover will stop to take pictures or operate an instrument. The team ก็ทีมนักวิทยาศาสตร์นะลูก ทีมเนี่ยเขาเขียน thousand of line thousand of line thousand คือพัน line ก็คือบรรทัดนะ เขียนชุดคำสั่งคอมพิวเตอร์ computer code ชุดคำสั่งนับพันเลยนะ เพื่อที่จะ to instruct the rover instruct คือสั่ง เพื่อที่จะสั่งให้ไอ้เจ้าเครื่องเนี่ยขับเคลื่อนเนี่ยดูจากรูปภาพเนี่ยมี 4 เป็นยานขับนะ <laughs> ก็เรียกว่า rover แล้วกันนะ สั่งให้เจ้า rover เนี่ยมันทำอะไรบ้าง They map out the best smoothest route พวกเขาเนี่ย พวกนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขา map เขาหาเส้นทางนะ map ก็คือหาเส้นทางนะ ถ้าเป็นคำกริยา ถ้าคำนามก็แปลว่าแผนที่ เขาหาเส้นทางที่ดีที่สุด ราบเรียบที่สุด route แปลว่าเส้นทางนะลูก route route เส้นทาง ที่ smoothest เรียบที่สุด the best ที่ดีที่สุด to the next destination เพื่อให้ไปถึง จุดถัดไป destination ก็คือ จุดมุ่งหมายปลายทางนะจุดมุ่งหมายปลายทางถัดไปเนี่ย สมมุติว่าเขาจะให้ไปอีกข้างหน้าอีก 1 กิโลเมตรเนี่ยเขา map ไว้เสร็จแล้วเขาก็หาเส้นทางที่ไอ้ rover เนี่ยมันจะไปได้ดีที่สุดและราบเรียบที่สุด They include where the rover will stop to take in pictures or operate an instrument. พวกเขาเนี่ยได้รวมที่ที่ rover เนี่ยจะหยุดถ่ายรูปด้วย จุดในระยะทางที่จุดเริ่มต้นจนไปถึง destination ปลายทางเนี่ย มันก็จะ ตามรายทางก็จะมีจุด ในการที่ rover เนี่ยจะถ่ายรูป เนี่ยเขาวาง map เอาไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นชุดคำสั่งเรียบร้อยแล้ว หรือ operate an instrument หรือติดตั้งอุปกรณ์ หรือใช้อุปกรณ์อะไรข้างในของไอ้ตัวเครื่องเนี่ย ประมาณแบบนี้ คือทุกอย่างต้องบังคับด้วยชุดคำสั่งหมดเลยนะ Fortunately, the scientist laboratory has an outside area called the Mars Yard. It's full of sand, dust, and rocks of different sizes. Engineers use this area to test software and movements onto Curiosity models and to solve any problem they may have. Fortunately ก็คือ luckily ช่างโชคดี ช่างโชคดีที่นักวิlab laboratory ก็คือ lab คือห้องทดสอบห้องทดลอง ห้องทดลองของนักวิทยาศาสตร์ กลุ่มนี้ has มี an outside area มีพื้นที่ข้างนอก มี pit อยู่ มี lab นอกห้องอยู่นะ เรียกว่า Mars Yard Mars Yard นะ ประมาณแบบนี้เป็น lab ข้างนอกเนาะ lab นอกสถานที่lab นอกสถานที่นะ outside area. It's full of sand มันมีทรายเยอะ มี dust มีฝุ่น มีฝุ่นเยอะ and rocks of different sizes แล้วก็มีหินที่มันต่างไซส์กัน เหมือนกับเป็นที่ทดสอบให้ไอ้เจ้าเครื่องเนี่ยลองไป ลองวิ่งดูอะไรประมาณนี้เป็น lab ทดลองอารมณ์แบบนี้นะลูก Engineer use this area engineer นักวิศวกรเขาก็ใช้ area พื้นที่เหล่านี้เนี่ยในการ test software test ชุดคำสั่งต่างๆเนาะ test โปรแกรมซอฟต์แวร์ต่างๆ แล้วก็ movement แล้วก็การเคลื่อนที่ของไอ้ rover เนี่ย onto Curiosity model ก็คือโมเดลก็คือรุ่นเนาะรุ่นแบบรุ่นไอ้เจ้าเครื่องเนี่ยที่ให้ชื่อว่า Curiosity เนี่ย เครื่องนี้มันมีมากกว่า 1 ตัวเนาะรุ่นเนี้ยรุ่น Curiosity มันมีเยอะนะแต่นี้เขาทดลองไป2รุ่น 2 ตัวนะ2ตัว and to solve any problem they may have แล้วก็ถ้ามันเมื่อ test แล้วเกิดปัญหาติดขัดใดๆ เขาก็จะใช้พื้นที่ใช้จุดนี้แหละ ในการเฉลยแก้ไขปัญหาที่เขาอาจจะเจอได้นะ solve problems แปลว่าแก้ปัญหา เฉลยถึงปัญหาแก้ปัญหาเนาะต่อไป paragraph ถัดไปลูก Every day a signal to send to wake up the rover and upload its instructions. This is also complex. The Mars day is 40 minutes longer than an Earth day, which means the working day and the time when the information is sent are continually changing. น่าสนใจนะลูก Every day ทุกทุกวันเนี่ย a signal signal แปลว่าสัญญาณ สัญญาณถูกส่ง is sent ได้รับถูกส่งเพื่อที่จะปลุกเพื่อที่จะกระตุ้นปลุกให้เจ้า rover นี่มันตื่น wake up นะ wake up the rover แล้วก็ upload its instruction แล้วก็อัปโหลดชุดคำสั่งนะชุดคำสั่ง instruction คือคำสั่ง This is also complex สิ่งนี้ไอ้การที่เราจะส่งสัญญาณแล้วก็ปลุกให้มันตื่น แล้วก็ป้อนชุดคำสั่งเนี่ยมัน complex มันซับซ้อนมันซับซ้อนนะ The Mars day is 40 minutes longer than an Earth day. วันของดาวอังคารเนี่ยนานกว่า 40 นาทีของวันบนโลก which means the working day and the time when the information is sent are continually changing. นั่นหมายความว่า which mean นั่นหมายความว่าวันที่ทำงาน เวลาที่ทำงาน เมื่อชุดข้อมูล เมื่อข้อมูลถูกส่งไปเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนอยู่ตลอด เรื่อยๆ continually ก็คือ continue ต่อเนื่องเรื่อยๆ changing คือเปลี่ยน มันก็จะเปลี่ยนไปอีก ต่อไป Distance is another challenge. Signals between Earth and Mars have to cross up to 250 million miles or 401 million kilometers of space. What is more, the signal isn't direct. It has to go through communication satellites, which takes time. Distance คือระยะทาง ระยะทางก็คือเป็นความท้าทายอีกอันหนึ่ง another challenge ความท้าทายอีกอย่างหนึ่งสัญญาณเนี่ยนะ between Earth and Mars สัญญาณจากโลกไปดาวอังคารเนี่ย have to cross up to 250 ล้านไมล์ก็คือ cross up คือข้ามไป กว่าจะข้ามไปถึงเนี่ย มันระยะทางมัน 250 ล้านไมล์หรือ 401 ล้านกิโลเมตรนั่นเอง เป็นการเดินทางทางอวกาศนะจากโลกไปมาเนี่ยก็เท่านี้ 401 ล้านกิโลเมตร 401 ล้านกิโลเมตรเลยนะ ล้านนะ ประมาณนี้ไม่ใช่ 1 ล้านกิโลนะ 401 ล้านกิโลเมตรเลย What is more และอะไรที่ อะไรอีกล่ะ What is more มีอะไรอีก The signal isn't direct แล้วก็ตัวสัญญาณเนี่ยมันไม่ตรง มันเหมือนกับไม่ตรงอ่ะ ไม่ตรงอะไรเรามาดูกันก่อนนะ It has to go through communication satellite เหมือนกับว่าเขาส่งตรงไปไม่ได้ในที่นี้ไม่ตรงคือเขาส่งจากสถานีภาคพื้นบนโลกเนี่ย ส่งไปที่ตัวเครื่อง rover ไม่ได้ It has to go through มันต้องไป go through ก็คือผ่านไป มันต้องผ่าน has to คือผ่านเนาะ มันต้องผ่าน communication satellites มันต้องผ่านดาวเทียมสื่อสาร communication satellites แปลว่า ดาวเทียมสื่อสาร which takes time ซึ่งต้องใช้เวลาอีกเนาะมาดูต่อเลยลูกอะไรต่อ There is a lot of pressure to get things right on Mars, but the one easy thing about driving on an empty planet is that you don't have any traffic coming from the other direction. เขาตบมุกนิดหน่อยนะเขาบอกว่ามันมีความกดดัน pressure แปลว่าความกดดัน มันมีความกดดันอย่างมาก to get things right on Mars ที่จะทำให้มันอะไรอะไรมันแบบมันเป็นไปตามระเบียบการเป็นไปตามกำหนดการที่เขาจะทดลองไอ้ rover เนี่ย But the one easy thing about driving on an empty planet is แต่มีสิ่งหนึ่งที่ง่าย เกี่ยวกับการขับขี่บนไอ้เจ้าดาวเคราะห์ที่ว่างเปล่าเนี่ยก็คือ you don't have any traffic coming from the other directions. คุณไม่มีรถสวนผ่าน คุณไม่เจอกับปัญหาจราจรแน่นอนอันนี้คือความหมายของเขาประมาณนี้เนาะสำหรับนักเรียนคนไหนที่ไม่ทันนะสามารถที่จะกรอกลับไปและ pause แล้วก็ฟังซ้ำณจุดๆนั้นได้ ทีนี้เดี๋ยวเราเมื่อทำเสร็จแล้วเมื่อฟังเสร็จแล้วนะลูก ให้ทำหน้า 8 9 10 8 9 10นะมาดูกันคร่าวๆเนาะThe text is about อะไร เนื้อเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับ how the rover instrument work การทำงานของอุปกรณ์ของ rover หรือ how the rover know what to do หรือ เกี่ยวกับ rover เนี่ยไอ้รถ4ล้อ 6ล้อเนี่ย รู้ว่าจะต้องทำอะไรหรือเปล่า While the rover sleep ขณะที่ rover มันหยุดพักผ่อนไม่ได้ทำงาน อะไร A หรือ B Scientist เตรียม งานชุดคำสั่งหรือ Scientist เนี่ยก็หลับด้วย Team of Scientists ทำอะไร โปรแกรม การเคลื่อนที่และ ภาระงาน task แปลว่าภาระงาน หรือ let the rover make its own decision นักวิทยาศาสตร์ให้ไอ้เจ้ายานขับเคลื่อน rover เนี่ย สร้างการตัดสินใจด้วยตัวเอง AI มากนะ Scientist มีอะไรจุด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  Earth Day เท่าไหร่จุดจุด Signal to rover สัญญาณที่ส่งไปยัง rover อย่างไร Direct ไหมหรือ go to satellite นักเรียนต้องไปเลือกเอานะลูก ต่อไปข้อ 9 Use organizer below to complete the sequence. Sequence ก็คือลำดับนะลูก ให้ใช้ภาพอันเนี้ย ให้ลำดับ ของคำสั่ง ที่ ให้แก่ ยานขับเคลื่อน เรามาดูหัวท้ายก่อนหัวบอกว่า scientists analyze data and have meeting นักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์ข้อมูลและประชุม จุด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 สามขั้นยังไม่รู้ ขั้นสุดท้าย the rover wake up and follow instruction เหมือนมันต้องส่ง มันต้องทำอะไรผ่านถึงอะไรอะไรยังไง นะ อันนี้ลองอ่านนะ แล้วเอาใจความแล้วก็สร้างประโยคหรือสกัดเอาประโยคขึ้นมาเองจากบทความแล้วก็เอาเข้าไปใส่ข้างใน นะ เป็น หนึ่งประโยคหรือว่าเป็นวลีก็ได้นะ เป็นประโยคง่ายๆนะลูก ก่อนที่ยานเนี่ยมันจะรับคำสั่งและทำงานเนี่ยมันต้องอะไรก่อน สามขั้นตอนตรงกลาง ส่วน ข้อ 10 If you were one of the scientists ถ้าคุณเป็น หนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ What would be the greatest challenge for you? สิ่งใด จะเป็นความท้าทาย ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับคุณ Give your reason ให้เหตุผล อันนี้ก็เขียนแบบใช้ภาษาเราเขียนเลยนะลูกนะ ภาษาเด็กๆเลยนะ สำหรับวันนี้ ก็หมดไว้แล้วในเรื่องของ อันนี้นะลูก driving on Mars เนาะก็ให้นักเรียนม.6 เนี่ย ตั้งใจนะแล้วก็ อ่านให้แตกฟังให้แตกนะลูก นักเรียนก็จะได้อะไรมาก จากบทความเรื่องนี้สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า